ชื่อบีบีค่ะ
ถ้าพี่บีบีมีโอกาสได้เลือกให้คนดังสองคนเนี่ยมา collab กันทำเพลงหนึ่งเพลงได้พี่อยากเลือกให้เป็นใครคะ
เอาศิลปินได้ไหมคะ ชอบสองคนพอดี Television Off กับปัน
โอ้ย
ใช่อยากให้มาแบบ collab กัน คนนึงร้องแบบร็อก คนนึงก็ร้องแบบแรปน่าจะเพราะมาก
จริงหนูว่าน่าจะเลิศเลยแหละแบบมีความอินดี้อินดี้ทั้งคู่เลยป่ะใช่เฮ้ยหนูชอบ
ใช่ใช่
Tele Off มาก
จริงเหรอ
จริงหนูชอบเพลงขอแค่ครั้งนี้ใช่ไหมนะขอแค่ครั้งนี้
อ่าอืมอืมเพราะ
พี่ชอบเพลงอะไร
ชอบเพลงที่เพิ่งปล่อยล่าสุดอ่ะจะให้ไปรักใครได้อีก ลองไปฟังเพราะมากไปดู MV ไปดู
ฟัง
MV
ได้เลยพี่สาวพูดมาขนาดนี้เราถ้าแบบ Tele Off กับพี่ปันมา collab กันพี่ว่าเพลงมันจะเป็น feel ไหนคะคิดว่าเราทำได้ไหมพี่ว่า
อยาก อยากให้มันเป็น feel แบบเพลงเพลงรักละกัน เพราะว่าทีวีชอบปล่อยเพลงแบบแนวเศร้าไง
อ่าจริงจริงจริง
เพลงรักน่าจะเลิศ
ลองแบบ in love บ้างอะไรบ้างเศร้ามาเยอะแล้วก่อนไปฝากวาร์ปให้หน่อยได้ไหมคะ
อยากให้ in love บ้าง bb_bxx ค่ะ
แล้วจะให้ไปรักใครได้อีกลำพังแค่ใช้ชีวิตยังทำแทบไม่ไหว